สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับดรเวก้าพังที่น่าจะได้มีการปรากฏตัวในอีกไม่ช้า เพราะว่าในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็จะได้มีการพูดถึงเวก้าพังอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าในเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวของดรเวก้าพังออกมาสักที แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดูให้ดีในเนื้อหาในภาควาโนะ เราก็จะเห็นได้ว่าในเนื้อหาในภาคนี้ มันก็จะได้มีการพูดถึงดรเวก้าพังอยู่บ่อยครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่าในเรื่องวันพีซในอนาคตนั้นใกล้เนี่ย ตัวละครของเวก้าพังนั้นอาจจะได้มีการเปิดเผยตัวตนออกมาก็เป็นได้ เพราะว่าในเนื้อเรื่องภาควาโนะในตอนปัจจุบัน มันก็จะได้มีการพูดถึงการทดลองคนยักษ์โบราณ ที่เกิดขึ้นที่พังฮาสาในอดีต ซึ่งในอดีตดรเวก้าพังก็เคยอยู่ที่พังฮาสาเช่นเดียวกัน และแถมระหว่างเรื่องราวที่วาโนะกำลังดำเนินไปเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วย เอส เอส จี นะฮะ ที่เป็นหน่วยนักวิทยาศาสตร์ของเวก้าพัง ที่ทำการสร้างบางอย่างขึ้นมาเพื่อมาแทนเจ็ดเทพโจรสลัด ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ย ก็จะเริ่มมีการแง้มเรื่องราวของเวก้าพังออกมา และนอกจากนี้เนื้อเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด เราก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องนั้นเริ่มมีการเปิดเผยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวของดรเวก้าพังมาทีละน้อย โดยในตอนแรกเรื่องราวที่เรารู้เลยก็คือดรเวก้าพังนั้นเป็นคนที่มีมันสมองที่ล้ำหน้ากว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยล้ำหน้าไปกว่า ห้าร้อย ปี และนอกจากนี้เวก้าพังยังได้ทำการทดลองมากมายนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวอาวุธมนุษย์ ที่เวก้าพังนั้นทำการทดลองกับคุมะ และแถมปัจจุบันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วด้วยนะฮะ และมันก็จะมีเรื่องราวที่หลายๆคนนั้นสังเกตนั่นคือ เรื่องราวของเซนโทมารุ เพราะว่าเซนโทมารุนั้นเขาก็มีหน้าที่นะฮะ ในการเป็นบอดี้การ์ดของเวก้าพัง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าการแต่งตัวของเซนโทมารุเนี่ย มันก็จะมีลักษณะและความคล้ายนะฮะ กับคนของวาโนะพอสมควร และนอกจากนี้เซนโทมารุยังมีความสามารถของฮาคิเกาะที่เป็นฮาคิเกาะระดับสูงที่สามารถป้องกันและก็โจมตีเนี่ย โดยที่เขานั้นไม่ต้องสัมผัสตัวศัตรู ซึ่งที่วาโนะนั้นก็จะเน้นเรื่องการไหลเวียนของฮาคิเกาะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีหลายคนโยงนะว่าเซนโทมารุเนี่ย เขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับวาโนะหรือไม่ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อสงสัยเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองคนยักษ์ เพราะว่าในภาคพังฮาศาก็จะเห็นได้ว่า พวกของทาชิงิและก็สโมเกอร์เนี่ย ได้พาเด็กๆที่ได้รับการทดลองของซีซ่าไป ซึ่งการที่พวกเขานั้นพาเด็กๆกลับไปเนี่ย คนที่น่าจะสามารถรักษาเด็กๆได้ก็น่าจะเป็นเวก้าพัง เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าในเรื่องในตอนล่าสุดเนี่ย ในเนื้อเรื่องก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่ากลุ่มนัมเบอร์ พวกเขานั้นเกิดมาจากการทดลองที่ล้มเหลวในการสร้างคนยักษ์โบราณ เพราะฉะนั้นดรเวก้าพังนั้นก็น่าจะรับรู้เรื่องราวพวกนี้แล้วเขาเนี่ย ก็อาจจะรู้วิธีรักษาเด็กๆ ที่มาจากการทดลองของซีซ่าก็เป็นได้ และในตอนนั้นเองก็ไม่แน่นะว่าเวก้าพังเนี่ย อาจจะได้มีการเปิดเผยตัวแล้วว่าปรากฏตัวมาในตอนนั้นก็เป็นได้ และก็เรื่องราวที่สำคัญที่สุดนั้นคือ เรื่องราวเกี่ยวกับหน่วย เอ เอส จี และก็สิ่งประดิษฐ์ล่าสุดที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมานะฮะซึ่งก็คาดว่าไม่นานเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะได้มีการเฉลยออกมา และการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยน่าสนใจนะฮะว่าในตอนนั้นหน่วย เอ เอส จี แล้วก็เวก้าพังเนี่ยพวกเขานั้นจะได้มีการเปิดตัวออกมาพร้อมกันหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องในตอนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้าสู่บทท้ายเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะฮะที่ดอกเตอร์เวก้าพังนั้นน่าจะได้มีการเปิดตัวออกมาสักที เพราะว่าถ้าเกิดจะสังเกตดูให้ดีเนี่ยตั้งแต่ภาคภาคห้าสามจนถึงภาควาโนะเรื่องราวต่างๆมากมายมันก็จะโยงไปที่เวก้าพังนะฮะ ตั้งแต่การสร้างคนยักษ์การทดลองคนยักษ์โบราณเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจเทียม การสร้างมังกรเทียมขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวการทดลองต่างๆมากมายนี้หลังจบภาควาโนะ มันก็น่าจะได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วก็น่าจะได้มีการเคลียร์ประเด็นทั้งหมด ว่าการทดลองพวกนี้เวก้าพังนั้นทำมาเพื่ออะไร และไหนจะยังประเด็นที่ว่าทำไมคุมะเนี่ยถึงได้ยอมให้เวก้าพังนั้นดัดแปลงตัวเขา ซึ่งก็อย่าลืมนะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้เนี่ยพวกดราก้อนนั้นก็กำลังจะไปสืบข่าวซาโบนะฮะ ว่าตกลงแล้วข่าวเกี่ยวกับซาโบเนี่ยมันคือข่าวอะไรกันแน่ ซึ่งในเวลานั้นเองก็อาจจะได้มีการเฉลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของคูมาและก็เวก้าพังในตอนนั้นก็เป็นได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวของเวก้าพังนั้นจะได้มีการเปิดเผยมามากสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะฮะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย ตกลงแล้วว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีกันแน่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้มันก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากนะฮะที่หลังจบภาควาโนะตัวละครของเวก้าพังเนี่ยเขาน่าอาจจะได้มีการเปิดเผยหน้าตาแล้วก็แสดงตัวออกมานะฮะในช่วงเวลาหลังจบภาควาโนะก็เป็นได้ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมานะฮะ ว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดอกเตอร์เวก้าพังที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าในปัจจุบันนี้จะเริ่มมีการปูนะฮะให้เวก้าพังนั้นสามารถเปิดตัวออกมาในเวลาใกล้นี้ โอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ